ครับพลอยเปิดไฟนะครับเราเปิดไฟให้ดูนะครับ สีสว่างอย่างนี้นะครับ ครับให้ดูนะครับวันนี้เราระดมถ่ายนะครับตอนแรกก็กะว่า ไม่ได้ถ่ายนะครับแต่มันมีแรงบันดาลใจนะครับว่า ผลงานเราไม่ก้าวหน้าก็จะไม่มีโครงการ อันยิ่งใหญ่ที่เราคิดไว้ เราเลยตั้งใจที่จะทำครับดึกดื่นแค่ไหน เราก็จะลุยให้ไปถึงจุดสุดยอดเที่ยวกลางคืน แต่มาเลเทเมาดึกดึกดื่น ไปในสถานที่ไม่ควรไปยังไปได้ ตาค้างตา ไม่อยากจะลืมตาก็ยังต้อง ทำงานนี้หรือว่า เวลาไปเที่ยวเรายังต้องโดบเพื่อให้ บรรลุเป้าหมายอยู่ถึงเที่ยงคืน ไม่สว่างไม่กลับก็มีครับ เราก็ทำงานเหมือนกัน ทำงานให้สุดจิตสุดใจนะครับ เราถ่ายภาพปล่อยให้ท่านดูอย่างตั้งใจนะครับเพื่อจะไปสู่สายตาชาวโลกเพื่อจะเป็นผลงานในการสร้าง ตามจิตที่เราตั้งไว้สร้าง รีสอร์ทธรรมะนะครับ